ครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มีเครื่องอัดฟางนะครับ มานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นซิโคเรียนะครับผม ดูกันเลยครับสวยๆครับซิโคเรีย นะครับ ชุดมัดสวยๆครับชุดมัดสวยๆนะครับโอ้ได้ไหมนี่ครับ ชุดมัดสวยๆซิโคเรียนะครับ สนใจลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาครับซิโคเรียซิโคเรียนะครับยอดฮิตยอดนิยม นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ครับกาเลียนี่ครับอากีเทคนะครับ ดูตัวนี้ครับสวยจริง ๆนะครับ สวยมากๆครับ ดูครับสวย สวยมากๆครับนะครับกาเลอากรีเทคครับ นะครับ เก่านอกครับเช็คพร้อมใช้งานราคาไม่แรงครับถูกๆครับ นะครับผม เนี่ยฮะสวยๆครับสวยๆ ลูกค้าท่านใดสนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นกาเลียนี่ครับ ก็ตัวเดียวกันครับอะกรีเทคนะฮะกับตัวนี้กับกาเลียนี่ก็คือตัวเดียวกันแหละครับ อิตาลีนะครับ ดูชุดมัดนะครับ สวยจริง ๆ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามากริ้งกลางเข้ามาครับ นี่ครับ ราคา มีทุกแบบทุกราคาทุกแบบทุกราคาให้เลือกสรรนะครับเช็คพร้อมใช้งาน นะครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ สนใจก็กริ้งกลางเข้ามาครับนะครับอากาเลียนี่ฮะอิตาลีนะครับ made in Italy นะฮะ ดูได้เลยนะครับสวยๆนะครับ นะครับ สินค้าเป็นสินค้าเก่านอกครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ครับ SWB นะครับ SWB ก็คือตัวเดียวกับซิโคเรียนะฮะ คล้ายๆกันเลยไม่ใช่คล้ายฮะตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลยกับซิโคเรียนะครับ นะครับ ทุกอย่างนะครับ หนวดกุ้งกาดนะครับ ลูกสูบนะครับ ชุดมุงชุดมัดบล็อกตัวเดียวกันนะครับ ดูครับหนาๆนะครับ สวยๆเลยสวยๆเลยยกขึ้นไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูชุดมัดนะฮะ ชุดมัดสวยสดจริง ๆ นะครับ ครับ ชุดมัดสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งก้างเข้ามานะครับ สวยเลยสวยๆเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ครับ SUB เหมือนกันนะครับสวยๆนะครับโอ้โหสวยมากตัวนี้ นะครับ สวยจริง ๆ นะครับ เครื่องเก่านอกครับ เช็คพร้อมใช้งานนะฮะดูนะฮะ ดูชุดมัดเขานะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยชุดมัดเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ กริปนะครับ สีเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งกลางเข้ามาได้นะครับ สอบถามก็ได้ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงนะครับ SWB 1,300ครับนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผ่านช่องทาง Facebook Live YouTube TikTok นะครับ โอเคครับผม